ครับวันนี้นะครับรายการอีสานนี้ของเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านอภินันท์จันทร์อุประอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ก็คงจะเรียนถามท่านเลยนะครับบรรยากาศก่อนที่จะถึงวันลงประชามตินะครับจนถึงวันนี้เป็นไงบ้างครับท่านผอ.ครับ
ก็เรียกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตอนนี้เตรียมความพร้อม เพราะว่ายังเหลืออีกนิดหน่อย เพราะว่าอาจจะต้องมีการซักซ้อมเกี่ยวกับผู้ปฏิบัติงานนี้เรื่องการรวมคะแนนกันอะไรพวกนี้นะฮะ
อ่าฮะ
ตอนนี้วัสดุอุปกรณ์เราก็ส่งถึงอำเภอเนี่ย วันนี้คงจะเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดอะวัสดุประจำหน่วย แบบขีดคะแนน
อืม
แบบพิมพ์ประจำหน่วยอะไรต่างๆนะครับ การอบรมของอำเภออบรมให้ความรู้กับกรรมการ
ครับ
ประจำหน่วยที่จะให้บริการในหน่วยนะครับ ทั้งสองพันหกร้อยเจ็ดสิบหก
อืม
หน่วยเนี่ย ขณะนี้วันนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยในทั้ง ยี่สิบหก อำเภอแล้วนะครับ
ครับ
ทั้ง สองพัน กว่าหน่วยเนี่ยของเราก็ก็มีจำนวนคนตั้ง สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปด คนนะครับ ซึ่งจะต้องได้รับให้ความรู้ก็เป็นเป็นแนวปฏิบัติทุกครั้งนะฮะ
อืม ครับ
ว่าในการเลือกตั้งในการออกเสียงประชามติคราวนี้นะถึงแม้จะแต่งตั้งมาแล้ว ถึงแม้จะมีความรู้แค่ไหนก็ต้องอบรมซ้ำอีก
อืม
ฉะนั้นในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องวัสดุอุปกรณ์ มีคนแล้วก็ให้ความรู้เขาก็ก็จะเสร็จเรียบร้อยภายในวันนี้แหละครับ ถ้าคิดว่านะครับไม่เกินวันนี้ แล้วก็เป็นวันที่หกเราก็จะมอบวัสดุอุปกรณ์ให้กรรมการประจำหน่วย เพื่อไปเตรียมหน่วยเตรียมจัดหน่วย แล้วก็เข้าสู่โหมดวันที่เจ็ดก็จะได้บริการผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้ง
อืม
ล้านสี่แสนคนเนี่ยเศษเนี่ยนะครับของเราของขอนแก่นเราพร้อมครับตอนนี้ครับพร้อมเต็มที่ครับ
ถือว่าพร้อมเต็มที่แล้วใช่ไหมฮะจนถึงวันนี้นะครับทีนี้พูดถึงการสร้างความเข้าใจวิธีการลงคะแนนประชามติในครั้งนี้
ครับผม
ท่านมั่นใจแค่ไหนว่าพี่น้องประชาชนของเราจะเข้าใจดี
จากเครื่องมือที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทาง บุคคลไม่ว่าจะเป็นกรรมการส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยที่เราร่วมกับกศนนะครับไม่ว่าจะเราใช้ลูกลูกๆหลานๆรอดอที่ออกประชาสัมพันธ์เรามีกรรมการหมู่บ้านที่ช่วย
อืม ครับ
รณรงค์ช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับการรับรู้รับทราบของประชาชนผมคิดว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้เพียงแต่ว่าจะผลักดันให้ออกมาใช้สิทธิ์ดึงออกมาเข้าคูหาได้อย่างไรแต่ว่าเราก็มั่นใจว่าในส่วนนี้ประชาชนท่านก็ตื่นตัวนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนไหน
อืม
องคาพยพไหนตอนนี้รับรู้แล้วก็ช่วยกันผลักดันเต็มที่ทุกส่วนราชการที่อยู่ในพื้นที่อำเภอท้องถิ่นต่างๆนะช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกันรณรงค์กันนะครับก็ทำกันคนละไม้คนละมือเลยจึงขอขอบพระคุณในส่วนนี้ด้วยครับกกตไม่ไม่ได้โดดเดี่ยวแล้วเพราะว่าทุกงานทุกครั้งท่านก็ให้ความอนุเคราะห์ให้ความร่วมมือเราอย่างนี้เป็นอย่างดีนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เปิดสปอตทุกเช้าทุกเย็น
อืม
ให้ประชาชนได้รู้ อาสาของเราเนี่ยพลเมืองอาสาบางคนอยู่ในท้องไร่ท้องนาก็ยังไปแจกสื่อกันในท้องไร่ท้องนาภาพที่ออกมาสวยงามมากครับในส่วนนี้
อืม ครับ
ก็คิดว่าตอนนี้ก็รอวันเดียวว่าวันนั้นแหละครับที่จะออกมาแล้วก็ออกมาเข้าคูหากันนะครับผมได้รับข่าวจากท่านอุตุนิยมวิทยาจังหวัดเราท่านได้กรุณาพยากรณ์ไว้นิดหนึ่งว่าในวันตั้งแต่พรุ่งนี้ของเราก็วันที่สี่ซึ่งจะมีการเดินลงจนถึงวันที่เจ็ดเนี่ยก็จะขอนแก่นเราก็จะมีฝนบ้างเล็กน้อยในส่วนหนึ่งนิดนิดนึงแต่ว่าไม่มากเลยก็เป็นที่น่าพอใจอาจจะมีฝนในช่วง
ครับ อืม
บ่ายๆเย็นๆอะไรทำนองนี้แต่ว่าไม่ไม่ได้มีการตกหนักท่านให้คำมั่นว่าอย่างนั้นก็คงคิดว่า
ครับ
ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงของเราก็คงจะออกไปใช้สิทธิ์อย่างสะดวกสบายนะครับวันนั้นครับ
โอ้ เรียกว่าติดตามทุกกระแสเลยนะทั้งเรื่องดินฟ้าอากาศด้วยท่านผอเออถาม
ครับผมครับ ครับผมต้องต้องดู
เอ่อ ฉะนั้นในช่วงตั้งแต่มีข่าวในการไปทำลายฉีกบัตร อ่า รายชื่อผู้มีสิทธิ์ลงประชามติที่ต่างๆในที่ขอนแก่นเรามี มีไหมจนถึงนี้
เรามีเรามีรายหนึ่งฮะแต่ว่าก็เป็นลักษณะที่ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับก็คือว่าหนุ่มๆคนนี้เขาก็เป็นวัยรุ่นนะฮะไปรอไปรอสาวอย่างนั้นแล้วกันนะครับ
อืม เออ
พอดีไปอยู่ใน ที่ที่ที่เขาจะใช้เป็นที่ออกเสียงเนี่ยเป็นที่พักไปรอก็เห็นว่าไล่ยุงแกก็ไปดึงมาสองสามแผ่นแล้วก็มาจุดไล่ยุง
เออจุดไล่ยุงเลยเหรอฮะ <chuckles>
นะครับ ก็เลยเป็นเรื่องที่นั่นแต่ว่าก็ต้องดำเนินคดีไปแต่
อืม
ทางเราก็แจ้งความแล้วก็พนักงานสอบสวนฝ่ายตำรวจท่านก็ต้องต้องดำเนินการไปนะครับในส่วนนี้
มีมีครั้งเดียวเท่านั้นเอง
ส่วนก็เป็นปล่อยให้เป็นกระบวนการยุติธรรมก็แค่นั้นครับท่านครับ
อ๋อครับ
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเนี่ย ตอนนี้เรามีความพร้อมแค่ไหนดำเนินการยังไงบ้างครับท่านผอ
ครับ เออในส่วนของเราเองที่ในการเตรียมการเนี่ยในหน่วยก็เป็นแนวทางปฏิบัติอยู่แล้วว่าเจ้าที่ตำรวจจะมีอย่างน้อยหนึ่งท่านนะครับในส่วนนี้ก็เรียกว่ารปภ.ประจำหน่วยแล้วก็อาจจะมีท่านหนึ่งเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะดูแลการปฏิบัติงานในหน่วยให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่ว่าอย่างไรก็ตามในภาพรวมของจังหวัดเนี่ยข้ามการสู่
อืม
ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในการออกเสียงประชามติท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเป็นประธานแล้วก็มีในส่วนของ กองบังคับการตำรวจนะครับท่านท่านก็จัดทีมจัดอะไรดูแลในส่วนนี้อยู่นะครับก็ก็ในภาพรวมทั่วไปเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยคิดว่าคงอาการคงไม่มีอะไรนะครับในส่วนของจังหวัดขอนแก่นก็ก็เป็นบรรยากาศที่ดีอยู่แล้วไม่ได้มีกระแสที่จะต้องมีการป่วนการอะไรกันนะครับในส่วนนี้เราก็ไม่ไม่ได้ค่อยกังวลแต่ว่าการเตรียมความพร้อมการเตรียมอะไรนะทางทางส่วนที่เกี่ยวข้องท่านก็เตรียมอยู่แล้วครับนอกเหนือจากที่
ครับ ครับ อืม ครับ
สำนักงานกกต.ในส่วนที่กกต.รับผิดชอบก็คือภายในหน่วยนะเราก็มีเจ้าที่ตำรวจเรามีรปภ.ประจำหน่วยอยู่แล้วครับ
ครับ และสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์ที่จะลงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคมจะไปลงที่ไหนยังไงบ้าง เตรียมอะไรบ้างไปบ้างครับท่านผอ
คือ มันก็เป็นความสะดวกสบายนิดหนึ่งนึกว่าถ้าในชนบทในอำเภอเนี่ยหน่วยออกเสียงเนี่ยก็จะอยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพราะว่าระเบียบกฎหมายกำหนดไว้แล้วว่า
นะฮะ
จะมีที่ตั้งหน่วยนะอยู่ในหมู่บ้านถ้าหน่วย
เป็นหน่วยเดิมที่เขาเคยเลือกสสมาก่อนไหมฮะ
เป็นหน่วยเดิมเดิมๆฮะอยู่ในหมู่บ้านสะดวกสบายเป็นอาคารหรือไม่อาจจะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ถ้าถ้าตามอำเภอเนี่ยก็จะเป็นอาคารเป็นส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนเป็นศาลาประชาคมเป็นวัดอะไรทำนองนี้นะครับก็จะเป็นหน่วยเดิมๆที่ทุกท่านทราบอยู่แล้ว
ครับ
ในในเขตเมืองเราในเขตเทศบาลนครก็อาจจะมีเต็นท์บ้างแต่ว่าไม่มากทั้งหมดของเรามันมี สิบสี่ สิบห้าเต็นท์ในส่วนนี้นะที่ที่เราเตรียมความพร้อมไว้ก็ก็การเตรียมตัวเนี่ยก็คงเป็นเรื่องปกตินะครับท่านเตรียมบัตรไว้บัตรประชาชน
ครับ อืม
บัตรประชาชนที่หมดอายุแล้วก็ใช้ได้
ใช้ได้เหมือนกัน
แต่ว่าบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ก็หมายความว่าเช่นใบขับขี่เช่นพาสปอร์ตเช่นบัตรนักศึกษาของเอ่อ โรงเรียนของรัฐมหาลัยของรัฐแล้วกันนะครับโดยเฉพาะของรัฐเพราะว่าเป็นเงื่อนไขก็คือที่ทางราชการออกให้ต้องมีเลขสิบสามหลัก
ก็ได้ อืม
มีรูปหน้านะครับในตัวเองก็สามารถใช้ได้ก็เตรียมเตรียมในส่วนนี้นะครับก็ก็อย่าหลงลืมว่าผมเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งว่าไปถ่ายสำเนาบัตรประชาชนแล้วเอาไปยื่นขอใช้สิทธิ์ตอนนี้ก็กรรมการก็จะไม่อนุญาตให้ใช้นะครับขอเป็นบัตรจริงนะครับถึงแม้สำเนาท่านจะอ้าง
ครับ อ๋อเหรอฮะ คือถ่าย ถ่ายสำเนาไม่ได้
ครับครับเพราะว่ามันมันก็ยังเป็นสำเนาอยู่นะครับในส่วนนั้นก็ขอความอนุเคราะห์ว่าท่านแต่ว่าอย่างไรเสียทางกรมการปกครองท่านสำนักทะเบียนเนี่ยท่านก็ได้กรุณาว่าตั้งแต่วันสัปดาห์ที่แล้วเป็นต้นมานะครับจนถึงวันที่หกที่เจ็ดเนี่ยท่านก็เปิดให้ทำบัตรประชาชนในวันหยุดราชการอยู่แล้วก็จะสะดวกสบายขึ้นนะครับในส่วนนี้ครับ
อ๋อ <chuckles> ครับ ครับ อืม ครับครับท่านผู้อำนวยการครับเห็นว่าในครั้งนี้เนี่ย หีบบัตรเป็นหีบพลาสติกที่เห็นว่าเป็นข่าวว่าลองมาแล้วเนี่ยใช้งานนี้เลยใช่ไหมฮะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะของเราก็มีประมาณสัก
เหรอฮะ
หนึ่งพันสองร้อย กว่าหีบก็ส่วนนี้เพราะเป็นเป็นเป็นสิ่งใหม่ที่เราผลิตขึ้นมาเพื่อว่าจะให้รองรับให้มีความคงทนในส่วนหนึ่งเพื่อให้เห็นภาพความโปร่งใสในตัวนี้ด้วยเป็นเป็นหีบพลาสติกใสนะครับก็ก็คาดว่าจะมั่นคงแข็งแรงนะฮะในสิ่งนี้แต่ว่าที่ภาพเป็นข่าวอะไรมาอาจจะลงในส่วนที่
อืม เหรอฮะ อืม
<laughs> อาจจะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ครับแต่ว่า
<chuckles> เออ
ดูเราตรวจดูสภาพแล้วทางนั่นแล้วก็แข็งแรงครับในส่วนนี้ครับ
ครับแต่ว่าได้มาใช้แน่นอนใช่ไหมในการลงประชามติ
ใช่ใช่ครับของเราใช้ประมาณสักครึ่งหนึ่งเพราะว่าส่วนกลางก็ส่งมาให้แล้ว
อ๋อ ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอฮะ
ไม่ไม่ยังมาไม่หมดครับเพราะว่าคราวนี้เราจัดซื้อทั่วประเทศเนี่ยประมาณสักครึ่งหนึ่งก่อน
อ๋อ ครับครับทีนี้วิธีการลงคะแนนครับบอกว่ามีอยู่สองคำถามในหนึ่งบัตรเนี่ยอยากให้ท่านอธิบายในจุดนี้หน่อยครับท่านผอครับ
เอ่อ พูดเป็นภาษาพื้นๆชาวบ้านให้เข้าใจง่ายๆนะครับคราวนี้เนี่ยการออกเสียงเปรียบเสมือนว่ามี บัตรออกเสียงเนี่ยสองใบในใบเดียวกัน
เหรอฮะ
เพราะว่าเป็นสองคำถามนะครับเราต้องเราต้องกาสองครั้งว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ อืม
คำถามแรกก็จะเป็นในถามว่าท่านจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะครับ
อืม
ในส่วนนี้ทั้งสองร้อยเจ็ดสิบหกมาตราเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้ามาตรานะในส่วนนี้นะครับว่าท่านจะเห็นว่าไงอีกคำถามหนึ่งก็ถามว่าท่านจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเป็นภาษาชาวบ้านว่าในห้าปีแรกเนี่ยท่านเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบหรือไม่เห็นว่าอย่างไรว่า
ครับ อืม
จะให้สวนะครับสว มีสิทธิ์ในการที่จะไปโหวตเลือก ไปเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยในในช่วง ห้า ปีแรกก็เป็นคำถามพ่วงเข้ามานะครับ ท่านเห็นว่าอย่างไรท่านก็ไปออกเสียงในในคูหาตรงนี้เป็นสองคำถามครับ
นี่แหละคือสองคำถาม
ครับผมครับ
อืม ในใบเดียวกันเนี่ย
ในใบเดียวกันครับ
นะครับโอ้นะฮะก็ฟังดูง่ายๆนะครับทีนี้นะครับถามอีกขั้นตอนการนับคะแนนมันเป็นยังไงบ้างครับการลงประชามติมันเหมือนกับเลือกสสอะไรต่างๆที่ผ่านมาไหม
และ ก็ก็คล้ายกันนะฮะคล้ายกันแทบจะเหมือนกันนะฮะหลังจากที่มีการลงคะแนนเสร็จปิดหีบเวลา สิบหกนาฬิกาเรียบร้อยแล้ว ทางกรรมการประจำหน่วยท่านก็จะจัดการในการ นับคะแนนโดยโดยหลังจากนั้นเลยนะหลังจากที่จัดเตรียมเอกสารอะไรเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เตรียมสถานที่ท่านก็จะเริ่มนับคะแนนเลย นับคะแนนก็เป็นแต่ว่าการขานเนี่ยอาจจะไม่ได้ขานเลขหนึ่งเลขสองครับในส่วนนี้ครับแต่ว่าก็ขานเป็นว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในประเด็น
เออ อ๋อ
ทีละประเด็นประเด็นไปนะครับในส่วนนี้ก็
ครับ
ลักษณะการใช้เครื่องหมายกากบาทเนี่ยก็จะเป็นกากบาทเหมือนเดิมนะฮะใช้เครื่องหมายอื่นก็จะทำให้เป็นบัตรเสียไปในส่วนนี้นะครับแต่ว่าลักษณะของบัตรเสียเนี่ยมันก็มีลักษณะของบัตรเสียทั้งฉบับเช่นว่าท่านไม่ได้กาอะไรเลยแบบนี้ทั้งสองประเด็นก็ถือว่าเป็นบัตรเสียทั้งทั้งสองฉบับเลยแต่ว่าท่านกาเครื่องหมายอื่นอะไรแบบนี้เช่นเครื่องหมายถูกหรือก็
อืม
เครื่องหมายจุดดาวๆอะไรซึ่งซึ่ง กฎหมายไม่ได้บอกไว้ให้ท่านไปใช้เครื่องหมายนั้นนะครับเราต้องใช้กากบาทอย่างเดียวมันก็อาจจะทำให้บัตรเสียได้แต่ส่วนนี้ก็เหมือนเหมือนปกติไปเพียงแต่ว่าคราวนี้ก็
ครับ
เราเป็นเหมือนเหมือนกาเหมือนสมัยที่เรา เลือกสมาชิกอบตอะไรแบบนี้ฮะเราก็มีสิทธิ์มีโอกาสได้เลือกได้สอง
ครับ
สองเบอร์ได้คล้ายๆกันในส่วนนี้นะแต่ว่ามันไม่เป็นเบอร์แต่ว่าคราวนี้มีข้อแตกต่างอีกนิดหนึ่งว่าไม่มีการไม่ประสงค์ลงคะแนน
อืม เออ
ไม่มีช่องให้ท่าน
ไม่มีช่องนี้
คือมันมันเป็นสากลว่าในส่วนของการออกเสียงประชามติเนี่ย ก็เขาเขาจะไม่มีเปิดโอกาสให้ท่านที่จะต้องงดออกเสียงนะครับท่านเห็นว่าอย่างไรท่านก็ว่าไปเลย
เออ ครับ
นะครับว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คือใช้คำว่าเห็นชอบแล้วเห็นชอบ
อืม
นะครับในคราวนี้ก็จะมีแค่สองช่องแค่นั้นเองครับ
สำหรับผู้ที่ไม่ไปใช้สิทธิ์ในครั้งนี้มีเสียสิทธิ์อะไรบ้างไหมครับ
ก็คราวนี้กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องเสียสิทธิ์
เหรอครับ
อย่างไรนะครับไม่ไม่ไม่ได้กำหนดก็แต่อย่างไรก็ดีนะมันเป็นการใช้อำนาจอธิปไตยทางตรงนะครับที่เราจะมีสิทธิ์ที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องสำคัญสำคัญ
อืม อืม
นะครับรัฐธรรมนูญก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับประเทศอยู่แล้วเป็นขื่อเป็นแปของบ้านเมืองนะครับเป็นเครื่องจักรของบ้านเมืองที่จะขับเคลื่อนไปอย่างไรเราก็ต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับฉบับถาวรนะฮะถึงแม้
ครับ
เราปัจจุบันเรามีฉบับชั่วคราวอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เขียนได้ครอบคลุมทั้งหมด
อืม
การให้สมบูรณ์สมสมบูรณ์เนี่ยมันก็ต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับ ฉบับถาวรในส่วนนี้มันมันจะครอบคลุมการทำงานของส่วนต่างๆได้หมดนะครับส่วนนี้ก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับ
ครับ ครับ ครับครับท่านผอครับมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับเหลือเวลาอีกเล็กน้อยนะครับเอ่อพรุ่งนี้ทราบว่าจะมีการรณรงค์นะครับให้ท่านพูดถึงเรื่องนี้หน่อยครับ
พรุ่งนี้ครับวันที่สี่ก็เป็นวันดีของเรานะครับในส่วนนั้นเราขอนแก่นแล้วก็ทั่วประเทศด้วยก็จะประกาศถึงความพร้อมว่า
ครับ
กกตชาวจังหวัดขอนแก่นผู้จัดการผู้อำนวยความสะดวกแล้วก็พี่น้องประชาชนของขอนแก่นเราพร้อมแล้วนะครับในการที่จะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเราก็จะจัดการเดินรณรงค์กันนะครับในทุกอำเภอแล้วก็ที่อำเภอเมืองเราก็จะจัดที่หน้าศาลากลางนะครับมีเป้าหมายกลุ่มพลังของชาวขอนแก่นของพลังมวลชนเราหมื่นคนนะครับในส่วนนี้แล้วก็จะมีการแสดงแล้วก็จะมีการถ่ายทอดทางทีวีด้วยโมเดิร์นไนน์ก็จะมาถ่ายทอดก็เป็นจุดที่ถ่ายทอดก็มีไม่กี่จังหวัดนะมีขอนแก่นเชียงใหม่มี
อ๋อ
ปัตตานีแล้วก็ที่กรุงเทพ
ครับ
ก็ท่านท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านหนึ่งท่านก็จะมาท่านดรประวิตรรัตนเพียรได้กรุณามาเป็นประธานนะครับเป็นประธานร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ในส่วนนี้ก็เป็นการประกาศความพร้อมครับเพื่อจะได้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องผู้มีสิทธิ์ออกเสียงของขอนแก่นนะครับท่านครับท่านอย่าลืมนะครับในส่วนนี้เป็นเป็นหน้าที่แล้วเรามาสร้างความรับผิดชอบมาสร้างพลังด้วยกันในส่วนนี้นะครับในวันที่เจ็ดสิงหาคมแปดโมงถึง สิบหกนาฬิกาครับเตรียมบัตรนะครับให้พร้อมครับในส่วนนี้ครับ
ครับ ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับก็คงจะรับทราบแล้วแล้วก็คงจะเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่มีสิทธิ์ที่จะไปลงประชามติในครั้งนี้วันที่ เจ็ด สิงหาคมอย่างที่ทราบกันครับ วันนี้อีสานวันนี้ของเราครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านอภินันท์จันทร์อุปราชครับที่มาร่วมในรายการอีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านมากครับ
ครับขอบคุณครับ